น้องแมวไปด้วยสิคะ เขามาเกิดนำแล้ว วันที่ 13จะเดินมา
18ชีวิต เยอะหรือน้อยกว่า
18ชีวิต
เท่ากับ
เยอะกว่าน้ำตก
ไม่เยอะกว่าอันเถาคอเปล่า
เท่ากัน
เท่ากัน
เขาขอก็18เที่ยวสุดท้าย ทีมเดิมน่ะ ถ้าแม่บอลไม่ถอยโควิดก็19
เออ
เพราะได้นางกิ๊กมาเสียบ
กิ๊กก็มาเสียบแทนพ่อแม่บอล
โมทนาสาธุนะคะ ก็ให้เจริญเจริญมาทำบัลลังก์ทิพย์ไว้
บอลไม่ได้มา
อ้าวมาเข้าข้างหลังแม่หน่อยทีมรบพิเศษ ทีมสร้างสรรค์นี่เขาเรียกว่าทีมสร้างสรรค์
โอ้จะเอาให้บดเลยไงในเชือกเนี่ย
โอ้นี่มันไปโต๊ะ
อ้าวมองทีมสร้างสรรค์พนมมือ ทีมสร้างสรรค์สร้างบัลลังก์ทิพย์ให้ตัวเอง เร็ว นี่คือทีมสร้างสรรค์นะคะโมทนาสาธุประกอบไปด้วย ลูกบุญยอดทิพย์โสลูกผิวพันธ์เฮมพุทธ ลูกไรพิมพ์ทุมทุมลา คุณแม่ชีจันทิพย์ดาบพลนามทิพย์โน่นวิมานทิพย์งามขนาดเลย เดี๋ยววันรุ่งพรุ่งนี้ด้านหลังเนี้ยจะเป็นเห็ดละโงกขาวมาบานเปื่อยเอ็ดเซด ถ้าฝนตกเห็ดละโงกบานจะยุ่ย
<laughs>
และอันนี้ก็เป็นบัลลังก์
ไม่ยุ่ยมีร่มอยู่
ส่วนกลางลานธรรมค่ะ ลานธรรมนะคะอ้าวสาธุสาธุนโมทามิค่ะ ขอบุญนี้จง ประดับกลางบาดาลจิตนะคะนำพาไปสู่สวรรค์พรหมนิพพานด้วยกันทุกคนด้วยเดชบุญนี้เถิน เนี่ยคุณแม่เหยียบต่ออยู่เนี่ย คุณแม่เหยียบต่ออยู่เนี่ย